สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจันทวัฒน์ ตระกูลทองทิพย์ ชื่อเล่นชื่อเซนนะครับ
ผมเด็กชายณรงค์ศักดิ์ สารโค ชื่อเล่นชื่อว่านาวินครับ
หนูเด็กหญิงพลอยไพลินช้างเขียว ชื่อเล่นชื่อปลายคาบค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จะมานำเสนอเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
เรามาดูความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึง กรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดคำว่ายั่งยืน คำว่าพอเพียงคือการดำรงชีวิตแบบสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสามประการคือ หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึงความพอดี ที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่นการผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดคำนึงถึงที่คาดการณ์ว่าจะเกิดการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ สาม ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดในอนาคต เงื่อนไขความรู้ องค์ประกอบในการทำงาน ทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากความรู้ ซึ่งต้องรู้ลึก รู้กว้าง และสามารถนำวิชาต่างๆนั้นมาวางแผน ดำเนินการขั้นตอนอย่างรอบคอบ และระมัดระวัง เพราะหากไม่มีความรู้ การนำไปปฏิบัติอาจจะมีปัญหา เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต อย่างที่กล่าวมาข้างต้น การพึ่งพาตัวเองได้เป็นส่วนเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเมื่อทุกคนสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้แล้ว ต่อไปอาจจะมีการพัฒนาธุรกิจ โดยมีการรวมกลุ่มในวิชาอาชีพเดียวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
นี่ก็คือผลงานของพวกเราจะทำทั้งแบบ สอง ดี และ สาม ดี ค่ะ นี่คือสิ่งจะมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ดังนี้ค่ะ
ก็จะมีโรงแรม บ่อน้ำ ทุ่งนา ที่เลี้ยงสัตว์ ร้านอาหาร สวนดอกไม้ คาเฟ่นะครับ เวลาเราเดินเข้าคาเฟ่สามารถมองวิวทุ่งนา หรือสวนดอกไม้ และสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ครับ ทุ่งนาสามารถเอาผลผลิตไปให้กับร้านข้าวและเอาฟางที่เหลือไปให้อาหารสัตว์ได้ครับ และจะมีบ่อน้ำที่คอยให้อาหารสัตว์และรดน้ำต้นไม้ โรงแรมที่อยู่ใกล้กับร้านอาหารก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้จากระยะทางและเดินทางได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือผลงานของเราที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ